ในทางพระพุทธศาสนานี่ท่านจำแนกสิ่งที่ทำได้ยากไว้3ประการ มีนักบวชนอกศาสนาชื่อชัมพุขาทกะไปถามพระสารีบุตร ว่าท่านสารีบุตรผู้เจริญ อะไรคือสิ่งที่ทำได้ยากที่สุดในโลกนี้ ท่านก็บอกว่าการบวช บวชนั้นมันยาก บวชชี ก็ยากอย่างชี คือมันยากที่กิเลสมันไม่ชอบถ้ากิเลสมันพอใจมันก็กลายเป็นเรื่องไม่ยากนะ บวชพระบวชเณรดูสิทุกวันนี้วัดกำลังจะร้างลงร้างลงเพราะว่าการบวชมันยากคนไม่อยากบวช ทีนี้พวกเราก็ได้ทำสิ่งที่ยากแล้วบวชเป็นพระเป็นเณรบวชเป็น แม่ชีพ่อขาวแม่ชีบวชชั่วคราวก็ถือว่าทำสิ่งที่ทำได้ยาก บวช5 วัน 7 วันนี่ ทำได้ยากบางคนก็ได้วันเดียว บางคนตั้งใจอย่างที่สุดได้2 วัน ไม่ไหวย่านตายทุกข์เหลือเกินบวชนะ แต่ทีนี้ ยังมีอีกสิ่งที่ยากกว่านั้น ชัมพุขาทกะถามต่อว่า ยากกว่าบวชมีไหม มี คืออะไร คือการพอใจยินดีในการบวช บางคนเขาข่มใจบวชตามประเพณี บวชแล้ว ไม่พอใจไม่ยินดีแต่อดทนพอให้มันหมดวัน หมดเดือนไป หมดคอร์สหมดเทอมไป บางคนไม่พอใจไม่ยินดีแต่บวช ตามใจปรารถนาของพ่อของแม่ แต่พอบวชแล้วเกิดความยินดีเกิดศรัทธาทีหลัง แล้วก็บวชไปเรื่อยๆอย่างนั้นเรียกว่ามีบุญเก่าที่สั่งสมไว้บุญใหม่ได้เพิ่มเติมการยินดีการพอใจในการบวชคือไม่อยากสึก นั้นเนี่ยยากยิ่งกว่าการข่มใจมาบวชใหม่ๆพวกเรามานี่ บางคนตั้งใจจะเอา7 วัน พอมาบวชแล้ว ประพฤติปฏิบัติธรรมเห็นว่าเป็นเรื่องทนทุกข์ทรมานพาตื่นดึกลุกเช้าฉันข้าวกินข้าวสายๆตามมีตามเกิดอดทนต่อความเรียกร้องต้องการของกิเลสตัณหาตนเองไม่ได้ ก็หาเรื่องหาเหตุหาผล ขอลากลับบ้านกลับช่อง ทั้งหมดนั้นก็ไม่ใช่เป็นที่จิตใจเขาอยากจะเป็นอย่างนั้นเขาตั้งใจมาจริงๆแต่ไม่รู้เท่าทันกิเลสตัณหามายาสาไถของมันมันเป็นอย่างนั้นจึงเรียกว่าการพอใจยินดีในการบวชไปเรื่อยๆยากยิ่งกว่าการบวชที่ข่มใจให้บวชครั้งแรกทำผู้ขาทกะก็ถามต่อว่า ยากยิ่งกว่าการยินดีการพอใจในบวชนี้ มีอีกไหม พระสารีบุตรบอกว่ามียากยิ่งกว่าการพอใจยินดีในการบวชนั้นมีแน่ ถ้าพอใจยินดีในการบวชนั้น ยังไม่ดีพอหรอกมันยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ยากกว่าถ้าทำสิ่งที่ยากกว่าได้ทั้งสามอันมันก็สมบูรณ์ คืออะไร คือการปฏิบัติธรรม สมควรแก่ธรรมซื่อตรงต่อธรรม อันนี้ยากกว่าการบวชนานๆพูดถึงตรงนี้ท่านทั้งหลายอาจจะพอนึกออก ขออภัยนะบางท่านอาจจะบวชตั้งแต่เป็นเณร จนเป็นเจ้าคุณนะ อาจจะไม่เคยตื่นมานั่งสมาธิตั้งแต่ตีสอง จนสว่าง ฉันข้าวเวลาเดียวตอนบ่ายตอน 4 โมง 5 โมง อาจจะไม่เคยปฏิบัติธรรมเท่ากับโยมมาบวชชีพราหมณ์นี้เลยก็มีนะ เจ้าคุณบางองค์นะ แต่ท่านก็อยู่ของท่านได้เพราะว่าไม่ได้ทำอย่างนี้มันสบาย ถ้าเกิดวันดีคืนดีเขาเกณฑ์หรือบังคับมาด้วย ให้มาทำอย่างนี้ <laughs> ดีไม่ดีอาจจะไม่ถึง7 วัน บวชมาแต่น้อยจนแก่ไม่เคยลำบากป่านนี้อาจจะลา สิกขาบทไปเลยก็ได้แม้ถ้าบวชลำบากอย่างนี้ลาซะก่อน พวกเรามาทำทีเดียวพร้อมกันเลย3 อัน ว่าการบวชยากเราก็บวชแล้ว การพอใจยินดีในการบวชยากยิ่งกว่านั้นเราก็ข่มใจฝืนใจยินดี การประพฤติปฏิบัติธรรมยิ่งลำบากกว่านั้นเพราะต้องไปทวนกระแสกิเลสตัณหา มันก็เลย ลำบากขึ้นกว่าเก่าเราก็ได้ทำการบวชของท่านทั้งหลายชั่วระยะสั้นๆอาตมาว่า ได้กำไร